Her Day วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ พี่ฝนนะ พี่ผัดนะคะ
ค่ะ
ในรายการ Her Day วันของเธอค่ะที่นี่ที่เดียว
Her Day วันของเธอค่ะ
เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาเที่ยง สี่สิบห้า ถึงประมาณบ่ายโมงสิบนาที
ใช่แล้ว
ประจำอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เริ่มต้นสัปดาห์กัน แล้วก็มีสิ่งดีๆ
อืม
มานำเสนอกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสามารถรับชมได้ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live เก้า เอ็ม คอท นะคะ
ค่ะ
วันนี้พิเศษมาก เพราะว่าเราจะมาเช็คดวง
อืม
ครึ่งปีหลังกันเพราะฉะนั้นใค่รที่มีคำถามหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะคะ
ใช
คอมเมนต์มาบอกกับเราได้เลยผ่านทาง Facebook Live นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเบรกสองมันจะมีแบบ pick a card แบบนี้คุณผู้ชมก็ลองแบบมีส่วนร่วมกับเราได้เหมือนกัน
ใช่
ต้องติดตามกันทั้งรายการนะจ๊ะ
ได้ ค่ะ
อืม
ฝนรู้ไหม คุณผู้ชมทราบไหม
ค่ะแม่
พรุ่งนี้วันที่ สิบห้า
ค่ะ
นอกจากจะเป็นวันใกล้ลอตเตอรี่ออกแล้วเนี่ยนะ พรุ่งนี้เป็นวันครึ่ง ครึ่งปีพอดีเลย
อ๋อครึ่งปีพอดีพอดีสิบ่ห้ามิถุนายนเนาะแม่เนาะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่แบบว่าบางทีอาจจะมีแผนจะทำนู่นทำนี่
อืม
แต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำสักที
อา
อาจจะเป็นเพราะด้วยสถานการณ์บ้านเมืองว่าเออมีโควิดเนาะแต่แม่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้ว
ใช่แล้ว
เพราะว่าฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วจริงไหม
ค่ะ ใช่แล้วสัญญาณเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังวางแผนจะทำอะไรหรือว่ามี
ค่ะ
New Year Resolution อะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วเราก็อยากจะตั้งใจจะทำในครึ่งปีหลังนี้นะคะคราวนี้ฝนก็เลยนะจะพาคุณผู้ชมมาเช็คดวงกันหน่อยนะจะได้รู้ว่าเอ๊ะวิธีไหนหรือว่าทางไหนที่เราไปแล้วแบบมั่นใจอ่าเราต้องมาเช็คดวงกันหน่อยดีกว่านะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์กิ่งฟ้าพยากรณ์มาอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
อือฮึค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
move ไปหาอาจารย์กิ่งฟ้ากัน
รีบไปเถอะค่ะอยากดู
ไปค่ะแม่จ๋าสวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อ่าขออนุญาตนั่งฝั่งนู้นใกล้ๆนิดนึง
ฝนเดินทางไปเดินทางไปนะ คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะถามมาว่าเฮ้ยช่วงที่แล้วอะค่ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีอาจารย์มาพยากรณ์นะ
ค่ะแม่
วันนี้ก็เลยเอาใจคุณผู้ชมนะพามาเลยนะคะ
ใช่
ก็จะให้คุณผู้ชมได้เช็คดวงกันครึ่งปีหลังว่าวันใดเนี่ยจะเฮงวันใดจะปังสำหรับทุกท่านเลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่วันท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถึงอาทิตย์เลยนะ ดูสิคะว่าท่านใดจะเฮงจะปังอาจารย์
อืม ใช่แล้วโอ้โฮ
อาจารย์กิ่งฟ้าเริ่มลุยเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้เป็นดวงของชาววันจันทร์ก่อนเลยนะคะ
ค่ะเริ่ม
ค่ะ
อ่าประจำครึ่งปีหลัง
ที่วันจันทร์นะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขออนุญาต
ค่ะ
ค่ะ
จับไพ่นะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ ในช่วงแรกนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะทำอะไรหลากหลายอย่างมากขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้น
อืม
หรือบางท่านอาจจะมีไอเดียในความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ เรื่องอารมณ์หมายถึงว่าบางทีบางครั้งอารมณ์อาจจะมูดสวิงนิดนึงขึ้นขึ้นลงลงมี
อือฮึ
อืมค่ะ
บ้างนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องการเงินบอกเลยนะคะ ว่าการเงินของคุณเข้ามาค่อนข้างดีมากเลย
ว้ายเลิศ
โอ
มีโอกาสรับทรัพย์นะคะ
้
พระพิฆเนศคือเปิดเปิดเอ่อเปิดแขนอ้ารับเลยนะ
ค่ะ
อือฮึ
คะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ในเรื่องการเงินค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บางท่านอาจจะ อ่ามีอ่าในเรื่องความโชคดีในเรื่องการเงินบางท่านอาจจะมีคนอุปถัมภ์เอาเงินมาให้ก็
โอ
โอ้โ
เป็นได้เหมือน
้
ฮ
กันนะคะ
อืม
ในเรื่องความรักสำหรับคนโสดต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะต้องพักก่อน <laughs> ในช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องพักหัวใจไปก่อนหรือว่าช่วงนี้อาจจะแปล
ค่ะ อา
ค่ะ
ว่าไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อืมดีกว่านะ
อืม
ใช่แต่สำหรับเรื่องคนที่มีคู่นะคะมีโอกาสที่จะบางท่านอาจจะแต่งงานมั่นหมายบางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกบางท่านอาจจะในเรื่องความรักค่อนข้างที่จะรักกันมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ใครที่โกรธกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะคืนดีกันค่อนข้างสูง
อือฮึ
อ้อ
นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องสุขภาพช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องปวดหัวคอบ่าไหล่นะคะแต่โดยภาพรวมจริงๆแล้วก็คือถ้าสมมติว่ามีแบบปวดบาดเจ็บไข้ได้ป่วยตามทำปกติอะค่ะก็มีโอกาสที่จะหายนะคะก็
ค่ะ อา
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
อ่าชาววันอังคารต่อเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าสำหรับชาววันอังคารนะคะช่วงนี้น่ะในเรื่องจริงๆเด่นในเรื่องการเรียนการศึกษาหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเรียนรู้งานเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้งานเข้ามาวิ่งเข้าชนเยอะนะคะมีเรื่องที่ต้องทำหลากหลายอย่างเป็นพวก
อืม
multitasking หรือว่าบางท่านอาจจะหนึ่งอาชีพทำหลากหลายอย่างอยู่แล้ว
โอ้โฮ ก็ดีนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะมัน
อืม
อืม
แปลว่าเงินวิ่งเข้าชนได้ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะคือช่วงนี้จริงๆเรื่องการเงินมันเหมือนกับว่ามีการคิดที่จะวางแผนทำอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะฉะนั้นก็มันมันอยู่ที่การกระทำของเราว่าเออถ้ามีความพยายามก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง
ค่ะ ขอให้ขยันว่างี้เนาะ
ใช่ถ้า
อืม
ค่ะ
ขยันนะคะเอ่อมีความเอ่อเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยนะคะ
โอกาสในชีวิตมา
อ
ดีเลย
ื
แน่นอน
โอกาสดีๆเข้ามา
ม
ค่ะ
เลยค่ะอ่าสำหรับเรื่องอ่าเรื่องความรักนะคะความรักเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนสำหรับคนที่โสดนะคะถ้าคุณ
อืม
อืม
ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหลากหลายอาจจะเป็นชาวต่างชาติเจอผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ
อืม
แต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะปกติดีไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
จ้ะ
สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพต้องระมัดระวังสำหรับคุณผู้หญิงนะคะก็คือระบบฮอร์โมนนะคะแต่สำหรับคุณผู้ชายปกติดีนะคะนอก
ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ส่วนมากนะคะคือสำหรับชาววันอังคารนะคะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ทำอะไรก็มักที่จะมีคนคอยสนับสนุนคอยเมตตาเราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆชาววันอังคารไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
อ้อ
โอเคสำหรับชาววันพุธนะคะ
อืม
วันพุธนะคะในเรื่องเสน่ห์เข้ามานะคะชัดเจนมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเมตตาเอ็นดูเราอยู่เรื่อยๆนะคะในเรื่องการ
อื ม อุ๊ยดีค่ะ
ค่ะ
เงินถือว่าดีค่ะการงานการงานการเรียนค่อนข้างดีมากเลย
เออ
ค่ะ
ค่ะ
การเงินค่อนข้างเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ
อุ๊ยดีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยอันนี้ค่อนข้างดวงปังปุริเย่มากชาววัน
โอ
เออ
พุธนะคะในครึ่งปีหลัง
เคค่ะ วันพุธนะ ค่ะ
เออแม่ผัดเป็นตัวแทนของวัน
ใช่
แม่ผัดวันพุธนะ
พุธนี
ใช
อื
่
่
เป็น
ค่ะ
มๆ ๆ ๆ
ดวงของคำว่าเหมือนมีโอกาสได้รับข่าวดีมีสิ่งดีๆเข้ามาดวงอาจจะเจอการแบบปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับแม่ผัดได้นะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อุ๊ยเลิศจังเลย
คะหรือชาววันพุธได้
Miracle เกิดขึ้นในชีวิต
Miracle
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
อืม
ในอ่าฉะนั้นการเงินก็อย่างที่บอกก็คือดีมากๆอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราหมั่นกระทำความดีหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออาจจะเป็นการทำดีในรูปแบบต่างๆความกตัญญูหรือว่าเป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้วจะบอกเลยว่ายิ่งทำความดีมากเท่าไหร่สิ่งดีๆก็จะยิ่งเข้ามามากเท่านั้น
ดีๆ อื้อฮื
นะคะ
ม
ม
ดวงปังมากค่ะวันพุธดีนะคะ
ค่ะ
ดี ๆ ๆ ๆ
สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าจะมีคนเข้ามามันส่วนมากเน้นออกแนวผลประโยชน์มากกว่านะคะ ฉะนั้นก็เลยให้เรามาระวังนิดนึง
อืม
นะคะคือหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาทั้งดีไม่ดีปะปนกันไป ก็เลยบอกว่าถ้าอยู่โสดไปก่อนก็โอเค
ค่ะ
จริงๆ คนที่อยู่โสดมีโอกาสที่จะดวงขึ้นในเรื่องการงานการเงิน
อุ๊ยฉันโสดเลยค่ะคุณ <laughs> ค่ะ
อืม โฟกัสเรื่องงานไว้ก่อนสำหรับคนวันพุธนะคะอือฮึ
ใช่ ใช่แต่สำหรับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ หรือมีแฟนแล้วค่อนข้างดีมากนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
คือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อเหมือนเข้าใจกันดีรักกันดี ถ้าโกรธ
ค่ะ
ค่ะ
กันก็มีโอกาสคืนดีกันเหมือนกันนะคะ
อา
อ๋อค่ะ
ความสัมพันธ์ด
ในเรื่องสุขีภาพนะคะ เรามาระวังโรคเก่าที่จะกลับคืนมาโรคเก่าในที่นี้หมายถึงว่าพฤติกรรมโรคกรรมก็คืออาจจะเป็นแบบว่าปวดคอบ่าไหล่การนั่งนานหรือว่าจ้องมือถือจ้องแท็บเล็ตอะไรเงี้ยอาจจะแบบปวดตาหรือ
ค่ะ
อืม
ตาแห้งได้ เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมเราต่างๆ
อืม
อุ๊ย
มากกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่เจ็บตาอยู่พอดีเลยนะ
เจ็บตาอยู่
ใช่แล้วก็ให้เรามาระวังระบบพวกกรดไหลย้อนต่างๆ
อืม
เรื่องแบบระบบท้องหรือ
ค่ะ
อะฮะ
ทานอาหารไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ยกระเพาะก็ระมัดระวังนิดนึงด้วยแล้วกัน
อืม
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ
อ๋อ
ๆ
เคชาววัน
ก็ปรับพฤติกรรมการใช้
ชาววันพุธนะ
โอเค
ชีวิตให้ดีขึ้นนะ
ค่ะ
วันพฤหัสบดีอ๋อจะโดดเด่นนะคะในเรื่องการวางแผนชีวิต
คะ ค่ะ
อา
นะคะอ่าบางท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาสื่อโซเชียลค่อนข้างดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะอะไรที่มันเลวร้ายมัน
อ้อดีจัง
อืม
อาจจะมีการปัดเป่าออกไป มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชาววันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องการเงินนะคะก็ดีเหมือนกัน แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเข้ามาเยอะ แต่ก็มีเหตุที่ออกไปเยอะเหมือนกัน
อืม
อืม
นะคะ หรือใช้จ่ายค่อนข้างจะเป็นการใช้จ่ายที่เหตุจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายออกไปนะคะ
ค่ะ
บางทีญาติพี่น้องเนาะ
ใช่
อ้อ
อืม
สำหรับคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้ก็เลยบอกว่าคิดมากในเรื่องความรัก มันแปลว่าพักก่อนเหมือนกันนะคะช่วงนี้อย่าเพิ่งมีความรัก
อืม
ถ้ามีก็คืออาจจะทำให้เราเครียดได้นะคะมันเหมือนกับว่าไปลุยงานลุยเงินลุยเรื่องการทำมาหากินมากกว่าใน
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่ค่อนข้าง
อืม
happy เลยทีเดียวไพ่พิฆเนศขึ้นยิ้มเลยนะคะ
ค่ะ
<chuckles>
อืม
มีความสุขดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะ หรือว่าบางทีต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราบริจาคเลือดนะคะ ตอนนี้ก็ไปบริจาคเลือดแก้เคล็ดก็จะดีนะคะสภากาชาดต้องการเลือดด้วยเนาะได้
อืม
ค่ะ
ทำบุญกันไป แล้วก็
ค่ะ
ให้ไปทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวกคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ หรือว่าผู้ป่วยที่นอนติดเตียงต่างๆ จะยิ่งดีค่ะหรือ
อา
อืม
ว่าวัดวัดพระบาทน้ำพุก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ จะช่วยเหลือได้ดี
นี่ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
อ๋อใช่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ โรงพยาบาลสงฆ์
โรงพยาบาลสงฆ์เนาะแม่เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ จะเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องอุบัติเหตุต่างๆด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะจะทุเลาลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ
ค่ะ
มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะคะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืม
บางท่านอาจจะแปลว่าอาจจะคิดที่จะอยู่ที่ทำงานเดิมหรืออาจจะออกหรือว่าอาจจะแปลว่ามีความคิดที่จะอยากทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้
โยกย้ายเนาะอืม
มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับเรื่องการเงินเขาเรียกว่านิ่งๆในช่วงนี้ก็เลยบอกว่ามันเข้ามาตามปกติ หรือบางท่านอาจจะได้เงินเดือนที่
ค่ะ
fix อยู่แล้วก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม เอาเป็นไม่หายไปดีสุดอะอือ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะสำหรับเรื่องความรักนะคะ
ฮึ
มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะสำหรับคนโสดถ้าสมมติว่าคุณเปิดใจก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้การยอมรับในตัวเรา เหมือนเขาเรียก
จ้ะ
อืม
ว่าเป็นคู่ที่ศีลเสมอ หรืออาจจะเจอเนื้อคู่ก็เป็นได้
อ
โอ้
ื ม
แต่สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้อาจจะห่างเหินกันไป แต่อาจจะแปลว่าคนที่ยิ่งห่างเหินจะยิ่งรักกัน
ค่ะ
แต่ยิ่ง ยิ่งใกล้กันต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ
อื มค่ะ
สุขภาพจริงๆปกติดีนะคะ ถ้าจะเป็นก็จะเป็นเหมือนโรคทั่วๆไปที่ยังหายได้นะคะไข้หวัดคัดจมูกนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยแล้ว
อืม
ค่ะ
กัน
ค่ะ
ชาววันเสาร์นะคะ ช่วงนี้เด่นเรื่องการเดินทางนะคะ เรื่องการเดินทางแล้วก็เอ่ออาจจะแปลว่าบางท่านอาจจะทำงานที่เอ่อไม่ได้อยู่ติดกับที่ หรือทำงานหลากหลายช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะ แล้ว
อืม
อืม
ก็เอ่อช่วงนี้เนี่ยเอ่อในเรื่องคำพูดคำเจรจาโดดเด่นในเรื่องวาทศิลป์การเจรจามากๆนะคะ
อืม
ค่ะ
สำหรับเรื่องการเงินการเงินเข้ามาดีมากจากคำพูดนะคะ
ค่ะ
อืม
คนโสดนะคะ ช่วงนี้อ่าแปลว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกัน มีคนเข้ามาดูใจ เป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาเป็นเหมือนอ่าเป็นสามองค์ขึ้นมาเลยนะคะพระตรีมูรติขึ้นมาเลย
อืม
ถือว่าดีมากๆ
ค่ะโอ้ความ
โอ้โ
นะคะ
รักดูความรักพุ่งเลยนะ
ฮ
ใช่ความรักค่อนข้างพุ่งมากเลยนะคะ
คะ ค่ะ
โอ๊ย ไม่เหงาแล้วนะ
อ่า ใช่สำหรับคนที่มีคู่ก็คือช่วงนี้ก็คือให้ถนอมน้ำใจกันนิดหนึ่ง
อืม อา
พูดอะไรก็ให้คิดเยอะๆนิดหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่มีอะไรค่ะ รักมั่นคงนะคะ
ค่ะ
อ่าสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ จะเป็นเอ่อพวกเอวเคล็ดมากกว่าปวดคอบ่าไหล่พระพิฆเนศแบบเป็นการแบบเต้นเลยนะคะ
อา
เป็นปางปางร่ายรำนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือช่วงนี้ให้เรามาระวังปวดพวกอ่าสันหลัง
เคล็ดขัดยอก
ตามข้อกระดูกต่าง
ข้อล็อกโย
ๆ ประมาณนั้นกล้ามเนื้อค่ะ
ใช่ใช่ประมาณนี้นะคะ แต่นอกนั้นจริงๆไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ
อือฮึ
ค่ะ
คะอ่าสำหรับชาววันอาทิตย์
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้ว
อ่าเป็นดวงของคำว่าอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นดวงของการที่ผู้ใหญ่เมตตาตลอดเวลานะ
อืม
อื
คะ หรือว่าทำอะไรก็มักที่จะแบบมีคนโอบอุ้มอยู่แล้ว
ม
ไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
เป็นห่วง
ค่ะ
อ่าไปไหนมาไหนก็อาจจะมีคนคอยให้กำลังกำลังใจหรือว่ามีคนคอยรักเมตตา
อา
โอ๊
อยู่แล้วไม่มีปัญหา
คอยซัปพอร์ตเรา
ย
ใช่
ค่ะ
ยิ้มเลยนะฝน
<chuckles>
สำหรับเรื่องการเงินดีมากไพ่ขึ้น
ค่ะ
โอ๊
prosperity ส่วนมากแล้วมันแปลว่าร่ำรวย
ย
สาธุค่ะ
มั่งคั่ง
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของวันอาทิตย์นะ
มั่งคั่งเลยนะ
ดีมากเลย
คะ
อือ
ค่ะ
โดดเด่นมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับความรักถ้าสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งมีใคร
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะว่า
อย่าเพิ่งมี
ช่วงนี้มันเป็นว่าเจ้ากรรมนายเวร <laughs> เจ้ากรรมนายเวร
ไม่เอาๆ ยังไม่เอา
ยังไปก่อน
โฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ
ใช่
จ้ะ
สำหรับ
ใช่
เรื่องงานก่อน
คนวันอาทิตย์นะคะ
แต่สำหรับความรักของสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ก็คือเหมือนว่าเออระวังเรื่องการจับผิดกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อ๋อ
แต่ไม่มีอะไรค่ะ คือถ้าสมมติว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้จะไม่มีปัญหา แต่ต้องให้เรามาระวังถ้ามันเกิดเรื่องมือที่สามเกิดขึ้น
ค่ะ
มีโอกาสที่จะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน
อื
จ้ะ
ม
สำหรับสุขภาพนะคะ จริงๆสุขภาพเนี่ยมันคือเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกล่องเสียง
กล่องเสียง อาจจะใช้
ระบบ
ใช้หนูใช้
เสียง
หายใจ
เยอะไงลูก อ่านอ่านนู่นอ่าน
อืม
อ่า
นี่
ใช่เป็นระบบเสียงมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกอ่าอาหารทางเดินอาหารมากกว่านอกนั้นไม่มีอะไร
อุ๊ย ฝนน่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ อันนี้ขอเล่านิดหนึ่ง ก็คือแบบทานดึกแล้วมันเหมือนจะมีความแบบเหมือน
ใช่ อ๋อทานดึก
เกิร์ด
กรดไหลย้อนขึ้นมา
ร้อนใช่
อืม
เบา ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกระคายคอเบา
ใช่ใช่
ๆ เหมือนกัน
ถูกต้อง
อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์
ใช่
เกิดขึ้นได้
อ่าปรับพฤติกรรมการทานนิดหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
อืม
โอเคก็ประมาณนี้นะคะแต่จริงๆชาววันอาทิตย์ดวงปังตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบพระคุณ
เป็นพระแม่อุ
อุ๊ย
ค่ะ
มาอุ้มพระพิฆเนศเลย
ดวงปังอย่างงี้ เดี๋ยวแม่ย้ายไปอยู่บ้านฝนดีกว่า <chuckles>
แล้วก็มีแม่คอย
ใช่
support หนูอีกทีนึงอย่างเงี้ยอื่
ใช
เออวันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ม นะคะ ใช่
ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะ pick a card
อา
มีเกี่ยวกับแบบว่าจับหินใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์เขามาเต็มค่ะเขามาให้แบบว่าเต็มที่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะช่วงหน้านะคุณผู้ชมเตรียมเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะหรือถ้ามีคำถามรีบส่งเข้ามาตอนไลฟ์สดเลยนะจะได้ต่อให้เลยค่ะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ทั้งรายการเลย อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Her Day วันของเธอ
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Her Day วันของเธอนะคะช่วงนี้สนุกแน่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมองกองหินแล้วก็การ์ดบนโต๊ะไว้นะคะแล้วเลือกเอาไว้ในใจนะคะเดี๋ยวเราจะมา
ค่ะ นี่ ค่ะ
pick a card ก็คือหยิบการ์ดแล้วก็กองหินกันอธิบายให้อาจารย์อธิบายกฎกติกาก่อนดีกว่า
ค่ะ อย่างที่แม่บอกไปตะกี้นี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่รับชมผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live นะคะ ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลองพิมพ์กันเข้ามานะว่า เอ๊ะ เป็นยังไงนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ อ่ะ มองพี่ๆหินนะแต่ละกองไปนะคะ
นี่นะ ค่ะ
แต่ละหินเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เลือกไว้ในใจนะ และเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่ะ อีกแป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละ เดี๋ยวอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ จะมาเฉลยกันนะคะว่าแต่ อ่า แต่ละชนิดเนี่ยเขามีความหมายยังไงนะคะแล้วตรงใจคุณผู้ชมเลือกไหม
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมมองกองไว้เลยนะสมมุติว่าชอบกองนี้มันก็จะมีความหมายกองเลือกไว้เลยผัดไทยเลือกแล้วฝนเลือกยัง
นี่อ่า ใช่ ฝนเลือกแล้วนะคะ
โอ
คุณ
โอเค
เคค่ะ
ผู้ชมเลือกอย่างนะคะเอาล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์กิ่งฟ้านะคะ มาเปิดแต่ละกองดีกว่านะคะหัวข้อ
ได้
ค่ะ
ในวันนี้คือความโชคดีใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิด
เป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนี้ เรามาดูกันนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะว่า
เนาะเนาะแบบนี้สนุก
เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณผู้ชมเลือกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค งั้นเริ่มเลยค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้า
ค่ะโอเคขอเลือกกองนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะเป็นชื่อว่าพี่หินเบริลนะคะจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สีออกแนวพาสเทลนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะคะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นการเรียนรู้ไพ่พระพิฆเนศคือใบที่หนึ่งคือมายืนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งนะคะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากกว่าเดิมนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าทำอะไรก็ค่อนข้างรุ่งปังปุริเย่มากนะคะ
อ
ค่ะ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณอย่างเยอะมากนะคะ
ืม ค่ะ
และบางท่านนะคะอาจจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะคะบางท่านถ้าสมมติจะขายบ้านขายรถขายที่ดินนะคะหรือปล่อยเช่าก็ดีหมดเลยนะคะคือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในหลายๆด้านนะคะแต่ที่โดดเด่นคือถ้าสังเกตอันนี้ก็คือเป็นอ่าอ่าเป็นม่านสีแดงๆแปลว่ามีอำนาจ
มัน อืม
มีคนคอย support มีคนคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังอยู่ตลอดไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วรวมถึงช่วงนี้มีแต่คนรักคนเมตตาถ้าสังเกตผีเสื้อมาลุมตอมเลยนะคะอ่ามีแต่คนรักคนเมตตาคนสนับสนุนนะคะในเรื่องความรักมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงเจอเนื้อคู่เจอคนดีๆบางท่านอาจจะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย
อืม
โอ
นะคะ
้
แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องการเงินค่อนข้างเด่นมากถ้านี้ขึ้นมาส่วนมากแล้วการเงินดีนะคะมีเข้ามาหลากหลายช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยโอกาสใหม่ๆเข้ามาพอพอเหมือนกับไพ่ตัวไพ่พระพิฆเนศเลยนะคะตั้งแต่ต้น beginning คือไพ่อันเดียวกันเลยทั้งๆที่สับแล้วนะคะก็คืออันนี้ขึ้นแค่ว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโอกาสเข้า
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้
มา
ค่ะ
มีความปังเข้ามาเยอะมากๆนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับถัดไปนะคะมีการก้าวกระโดดก้าวหน้าในชีวิตมากๆนะคะบางท่านอาจจะโดดเด่นในเรื่องการเดินทาง
อือหือ
อ่าแต่ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงให้ระมัดระวังนิดนึงให้มีสติมากๆในสิ่งที่ทำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณพยายามอย่างหนักอดทนพยายาม มีโอกาสที่จะมีมีสิ่งที่เหมือนเขาเรียกว่าสมดังปรารถนาอะค่ะอ่า
อือฮึ
อืม
มีสิ่งที่รู้สึกว่าตามใจคุณเลย แล้วก็เกิดการเฉลิมฉลอง มีความ
ว้าย ดีจังเลยใครเลือกกองนี้
เนี่ยมันเป็น เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบอ่ามี
ความสำเร็จในชีวิต
สำเร็จ ดีๆมากๆเลยนะคะคือเอาง่ายๆว่ากองแรกเนี่ยคือถ้าใครเลือกเนี่ยโชคดีมากๆหลายๆ
ประมาณนั้น โอ
จ้ะ
ด้าน้มากๆเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ
เลือกกองแรกนะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เรามาที่พี่ไหมทองค่ะ
ค่ะกองที่สองนะคะไหมทองจักรพรรดิเลยอ่าวันนี้นะคะเป็นคำว่า protection คือการอ่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะถ้าใครหมั่นกระทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยสนับสนุนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอในในเรื่องราวของคำว่าอ่าบางท่านอาจจะมีของขวัญชิ้นโบแดง
ค่ะ
มีคนเอาของขวัญมาให้เรา มีคนเอาสิ่งดีๆมาให้เราคือเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรายิ้มได้
อืม
อ๋
ค่ะ
นะคะคือมันเป็นคำว่า
อ
happy แล้วกัน
มีความสุขในชีวิต
ค่ะ
ในความสุขนะคะอ่าเมื่อกี้ไพ่อันนี้อาจจะขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะอ่าเป็นไพ่
นะช่วงนี้ค่ะ ค่ะ
Natural ก็คือพระแม่อุมาอุ้มพระพิฆเนศส่วนมากแล้วมันแปลว่ามีคนรักคนเมตตาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ดีมันจะปัดเป่าออกไป
อา
อาอุ๊ยเลิศ
สิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามา
ค่ะ
นะคะ
<chuckles>
แล้วก็เนี่ยร่ำรวยมาอีกแล้วนะคะความร่ำรวยโดย่ตรงเลยนะคะบางท่านอาจจะโชคดีได้เงินได้ทองเข้ามานะคะ
นี
จากความสามารถและการทำมาหากินของเรา
ค่ะ
นะคะโอ้แปดไม้เท้าขึ้นมาเลย มันแปลว่าการก้าวหน้าในชีวิตนะคะ คืออะไรที่มันไม่ดี
อืม
อืม
ก็ออกไปจริงๆ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอยู่สม่ำเสมอเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็รวมถึง The Magician ขึ้นมาส่วนมากแล้วมันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือทำอะไรก็สมองโลดแล่น มีสติปัญญาที่ดี
อืม
มีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
อ่าแล้วก็คือทำอะไรราบรื่นหมดเลย
โอ้
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ดีจะออกไปจริงๆค่ะ อันนี้นะคะ
ค่ะ
ปัดเป่ามากๆอ่าแล้วก็ช่วงนี้นะคะ
อืม
บางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อคนที่มันไม่ดีกำลังจะมีเหตุออกไป หรือเราได้เห็นท่าแท้ของคนนะคะ
อืม
อ่าแต่ก็จะแปลได้เหมือนกันว่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นเจอกัลยาณมิตรอ่าเจอเพื่อนฝูงที่ดีนะคะ
ค่ะ
เจอคนดีๆคอยคอยอยู่เคียงข้างอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
โอ๊ย เลิศจังเลย
มีเพื่อนฝูงซัปพอร์ต
ใช่ใช่
ใช
นะคะ
่
ในเรื่องแต่ขอเตือนนิดเดียวนะคะเรื่องอ่าให้เรามาระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ก็คืออ่าให้ไปทำบุญนะคะ อย่างที่บอกก็คือเกี่ยวกับผู้ป่วยต่างๆนะคะ
อา
หรือว่าคนยากไร้หรือว่าน้องหมาน้องแมวก็ได้
น้องหมาน้องแมวก็ได้
โดนไปแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมมีดบาด
มีดบาด
นี่แบบถือเป็นแก้เคล็ดเลยก็ได้ค่ะ <chuckles>
มืออะ แก้ไปแล้วเนาะ
ฟาด
ใช่
โอเค
เคราะห์ไปแล้วเนาะแม่เนาะ
ฟาดเคราะห์ไป
อา ใครเลือกกองกลาง
นี่ไง
เหมือนดันหา ดันเลือกค่ะ <chuckles>
<laughs> อ่ะกอง
เลือกพี่ไหมทองนะคะอา
ค่ะกองสุดท้ายนะคะชื่อว่าอ่าเป็นสีแดงนะคะ
คราวนี้
Red Hematoid เลยนะคะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาคำพูดการติดต่อช่วงนี้เด่นมากนะคะ ในเรื่องอ่าการติดต่อแล้วก็
อืม
อืม
พระพิฆเนศถือกระทาสีทอง ส่วนมากแล้วแปลว่ามีโอกาสได้โชคนะคะ ในโชคในทางที่ดีหมายความว่ามีมีสิ่งดีๆมีข่าวดีเข้ามาอยู่แล้วนะคะแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนทุกอย่างกำเอาไว้อยู่ในกำมือหมดเลย คือเหมือนเหมือนกับว่าทำได้อยู่หมัดอะค่ะ
อืม
อื
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในเรื่องเสน่ห์มหานิยมค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ
ม
มีแต่คนรักคนเมตตาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะคือช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสที่จะแบบเหมือนโชว์ตัว มันแปลว่า อ่า ในเรื่องชื่อเสียง ในเรื่องคนชื่นชมจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิม
อือฮึ
คนที่มันไม่ดีมันก็จะเคลียร์ออกไปด้วยเช่นกัน
อืม ค่ะ
เลิศ
แล้วก็เนี่ย อ๋อ แต่เด่นกองที่กองสุดท้ายเนี่ยนะคะ จะเด่นในเรื่องคำพูดหมดเลยนะ
ค่ะ
อือฮึ
คะ คำพูดการเจรจาการติดต่อ ใครทำพวกสื่อออนไลน์ดีหมดเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
ความสำเร็จสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เป็นความสำเร็จที่จะเข้ามา บางท่านอาจจะแปลว่า อ่า ได้ทำงานเพิ่มมากขึ้น ได้เรียนก็สอบผ่านหมดเลย ไปเป็นคำว่าผ่านฉลุย
อืม สำเร็จนะคะลุล่วงไปด้วยดี
สำเร็จทุกประการ
ฉลุยนะ
ค่ะ
เก้าอ่า
อืม
เก้าถ้วยขึ้นมาส่วนมากแล้วแปลว่าคนสนับสนุน
ค่ะ
อ่า แล้วก็คนคอย back up อยู่ข้างหลังอยู่แล้ว ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคดีหมดเลยด้วยเช่นกันนะคะ
อืม อืม
อ่า แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือร่ำรวยมากนะคะ King of Pentacles ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เป็น อ่า พระราชาถือเหรียญนะคะ ก็ส่วนมากแล้วแปลว่าได้เงินได้ทองนะคะ มาจากหลากหลายช่องทาง หรือว่าเงินเข้ามาดีมากค่ะ
หนูเลือก
ค่ะ
ช่วงนี้
กองนี้เหรอลูกโอ้
ใช่ <chuckles> มีใครเลือก
โอ้
ก็ตรงนะ
กองนี้เหมือนฝนบ้างคะเออ
เพราะว่าฝนเนี่ยใช้คำพูดตลอดเนาะ
อา
อื
ขอให้โชคดีกันทุกคน
ม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอ้วันนี้ดีมาก
ค่ะเรียบร้อย
ค่ะ
เนาะ หมดแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยถือว่าเชิญอาจารย์กิ่งฟ้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณผู้ชมดีกว่าเนาะ
เออ ใช่
จะได้รู้สึกว่าเออมันเหมือนมีแผนที่ชีวิตนำไปเนาะ เออว่า
อืม
เราจะดียังไงรูปแบบไหนที่ควรจะละ หรือรูปแบบไหนที่ควรจะเดินตะลุยต่อนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว จะได้มีความมั่นใจเนาะแม่เนาะ
ถ้าเกิด ใช่ค่ะให้อาจารย์แนะนำอีกสักนิดหนึ่งปิด
ค่ะ
ค่ะ
ท้ายนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าแนะนำจริงๆแล้วก็คือตัว ตัวกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าอยากให้เรากระทำความดีมากกว่าค่ะ แต่การทำความดีไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
เอ่อ เราเอง เอ่อ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คือทำความดีโดยที่พอประมาณ หมายถึงว่าอยู่ตรงสายกลางให้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะ
อืม
ถ้าใครมีโอกาสนะคะ
ค่ะ
บททั่วๆไปก็ได้นะคะ แล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านจะยิ่งดี
ค่ะ
จะเสริมในเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรื่องการดำเนินชีวิตก็แนะนำในเรื่องสติปัญญามากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติเราทำอะไรด้วยสติไม่ประมาทก็ดีทุกอย่างค่ะ ไม่มีปัญหา
ค่ะ
อืม
แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า เดินทางสายกลางแล้วจะมีความสุขค่ะ
เดินทางสายกลางการทำความดีอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมาก
ทำสายกลางก็คือไม่มากไปไม่น้อย
ค่ะ
น้อยไป
ไป ถ้ามากไปบางทีเรากลายเป็นทุกข์แทนนะคะ
ใช
อืม
่
ก็ทำแต่พอดีๆนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
คิดดีพูดดีทำดีจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะอ่ะ ฝากช่องทางการติดต่อของอาจารย์กิ่งฟ้านิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะช่องทางหลักก็คือ
ค่ะ
YouTube นะคะ ชื่อว่า Kingfah สองสี่หกห้า นะคะ หรือว่าสามารถติดตามได้ใน เอ่อ Facebook Fanpage TikTok นะคะ ได้หมดเลยทุกๆอย่างจะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลย
ค่ะโอ้ ทุกช่องทางเลย อันนี้เราขึ้นให้แล้วนะ
ใช่
นี่ไง
คะกิ่ง
ขอบคุณค่ะ
กิ่งฟ้า
ฟ้าสองสี่หก
สองสี่หก
หก
ห้า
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 ชื่อเดียวทุกช่องทางติดตามกัน
ใช่
ค่ะ
ได้เลยนะคะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากๆ วันนี้
ค่ะ
อืม
ต้องขอขอบคุณอาจารย์กิ่งฟ้า
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
มากๆเลย
มากค่ะขอบพระคุณ
มากนะคะ
สำหรับการชี้แนะนะคะ
มากค่ะ
ค่ะ
ช่องทางต่างๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในครึ่งปีหลังนี้เราจะได้
อืม
มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตกันมากขึ้นนะคะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้นี่ก็น่าสนใจมากค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แม่จ๋าคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ เพราะพรุ่งนี้นี่จะพาไปคาเฟ่
โอ
ไปคาเฟ่ชิลๆเลยคุณผู้ชมคะ
้
ชื่อว่าร้านอะไรนะเฟลอ
ฟรานที เฟอร์นทรีเฟอร์นทีนะคะนี่
เฟอร์นาทีนะอืมอุ๊ย สวยนะ
น่ารักมากคือ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณผู้ชมอดใจไว้ค่ะ
ใช่ อาหารก็น่าทาน เครื่องดื่มก็น่าทานมาก บรรยากาศร้านก็ดีนะคะ เอาล่ะ พรุ่งนี้ต้องติดตามกัน แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
รายการต่อไปรออยู่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจ
เห็นแล้ว
ตะกี้นี้เราแวบดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เป็นธุรกิจที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็ทำเงินได้มากๆทีเดียวนะคะ
ค่ะ
จะเป็นอะไรนั้นรอติดตามอีกสักครู่เดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนชุดสวยๆ สุดเซ็กซี่ของเราสองคนนะคุณผู้ชมนะ จากร้านเซลเมดนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่อำนวยความสะดวกเรื่องเสื้อเสื้อผ้า
ค่ะ ใช่แล้วสวยงามมากนะคะ
ค่ะ
อ่า วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Her Day วันของเธอ